ฉัตรสุดาครับเสิร์ฟ 23-20 เซตนี้ก็น่าจะเกิน30 นาทีอีกครั้งนะครับ โอ้เปิดไม่ได้เซตแต่ว่าวิ่งมาตีแรงไม่ได้ครับ สิริมาให้ คือบอลแรกจากมลิกา ทำให้สุริยาเซตไม่ได้นะครับ
ครับ
ตรง under เนี่ยครับ
สับสนกันไปนิดนึงครับแล้วเนี่ยครับชัชชุอรตีก็ใส่บล็อกกลางปลื้มจิต บอลหลุดออกนอกสนามไปเป็น set point ครับของนครราชสีมาคิมซีวีซี
4 set point เลย เสิร์ฟดีนะครับวันนี้ชัชสุดา
เสิร์ฟซื้อความผิดพลาดฝั่งตรงข้ามครับเสิร์ฟไม่เสียเองครับ
สุริยาให้บอลกลางแทรกมาตีรองได้ใครจะตั้งครับเป็นณัฐพรให้แล้วขึ้นตี สุริยาตักบอลเร็วเอาละครับพี่น้องมาครับมาเยื้อไว้ได้ ปลื้มจิตเล่นบอลเร็ว
ตีไม่ตีฝังนะครับตีบอลให้ลูกพุ่งไปแดนหลังเนี่ยแหละครับ แล้ว ตรงนั้นณัฐพรขยับขึ้นมา ข้างหน้ามากไปนิดนึงครับ
ต่ออายุอย่างน้อยๆ1แต้ม มาริกาเสิร์ฟ ยังเป็น set point ของนครราชสีมาคิมิซีวีซี สิริมาอุ้ย มีเหมือนกันครับเซตฟาวครับสิริมา โอ้เซตฟาวแบบบอลแทบจะหยุดอยู่ที่มือ
หลุดไปเลยครับเอานุสลากลับลงไปใหม่ครับ
โอ้สำคัญมากครับ
อาจจะลังเลหรือเปล่าครับว่าจะแจกบอลเร็วให้ karina krause หรือว่าจะยกมาหัวเสา
ยังเหลืออีก2 set point นุสรากลับลงมาแล้วนะครับ มาริกาเซิร์ฟ ไหลไหมครับไหลคาริน่าตีโดนปลายมือไม่ค่อยถนัดนักหยอดร้องได้ครับณัฐพรแล้วบอลเร็วโอ้โหเหนียวเหมือนกัน under ให้ได้ใส่ครับสุตราแต่ว่าออกไปเลยครับ ยังไงก็ต้องขอ
ขอดูไหม
เชิญเอสดีครับ <laughs> ส่งสัญญาณครับยังไงก็ต้องขอครับขอดู
ว่าจังหวะเซตบอลของนุสลาให้ karina krause ไป เจอจับบล็อกนะครับก็เหมือนว่าจะเป็นแต้มของทางนครราชสีมาคิมิซีวีซีครับชนะไป
ครับ
25-22 ครับใช้เวลา 36 นาที พักกันคู่หนึ่งครับเดี๋ยวกลับมาตามกันต่อเซตหน้าครับ
ที่2แม้ว่าเป็นสโมสรของไทยพบกันเองแต่ก็เข้มข้นเลยนะครับ เป็นเหมือนดาร์บี้แมตช์ที่ยอมกันไม่ได้
ครับ
ทีมชนะไปสู้กับ ตัวแทนจากคาซัคสถานก็เข้มข้นแน่ครับพรุ่งนี้
ครับ อัลไทนั้นไปรออยู่แล้วนะครับ ทีมอัลไทจากคาซัคสถานแชมป์ ลีกของคาซัค8สมัยจะ ก็เอาชนะไซป้าที่อิหร่านไป 3-1 เซตนะครับ ไปรอในรอบชิงชนะเลิศ ทีมชนะของคู่นี้ครับ จะไปเจอกับอัลไท
คือถ้าสุพรีมชลบุรีเทคพลิกสถานการณ์ เอาชนะนครราชสีมาคิวมินซีวีซีได้ก็จะได้เข้าไปแก้มือแต่ว่าถ้านครราชสีมาคิวมินซีวีซี ได้อีกเซตหนึ่ง ก็เป็นตัวแทนทีมไทย เข้าไปชิงกับตัวแทนจากคาซัคสถานนะครับ ตรงนี้ชิงเวลาเดิมเวลานี้นะครับเวลานี้แต่ว่าก่อนหน้านั้นมีคู่ชิงที่3
ครับ คู่ชิงที่3ก็จะเริ่มเวลา 15:30 น.ครับดูครับเซตที่3นครราชสีมาคิม CVC กับสุพรีมชลบุรีอีเทค
จะมีเซต4ไหมครับอยู่ที่ สุพรีมชลบุรีอีเทคนะครับยกระดับขึ้นมาได้หรือเปล่าตั้งครับมาวัชริยาตั้งให้สุรตาติดบล็อกยังอยู่บอล3เซตข้างไปก็อ้าว ขอ challenge ขอ challenge ใช่ครับ challenge อะไรต้องดูครับ ว่าเดี๋ยวดูครับว่า เล่น เกินจังหวะไหมครับ คือปกติถ้าเราเห็น challenge บอลจะตายนะครับ แต่นี่ บอลอยู่ระหว่างการเล่นก็ต้อง ขอ challenge
โดนเสาอากาศหรือเปล่าครับ Challenge ในลักษณะนี้นะครับ
ครับ เพราะอยู่ระหว่างการเล่นบอลยังไม่ตาย คือถ้า สัมผัสเสาอากาศ ฝั่งสุดท้ายที่โดนบอลแล้วไปโดนเสาอากาศ เสียแต้มนะครับ สุพรีม ชลบุรีเทคยังใช้วราพร เป็นมือเซตอยู่นะครับ นี่บอกโดนแถบขาวครับนี่ก็บอกโดนแถบขาวแต่เดี๋ยวดู คะแนนแรกนะครับเนี่ย
ชิงจังหวะเอาแต้มก่อน ถ้าเกิดว่า challenge ได้ถูกต้อง
จริงๆบอลยังไม่ตายสุดท้ายตัดสินดูครับ พอโดนแถบขาว โดนแถบที่ ขึงเน็ตนะครับไม่ใช่แถบบนนะครับแถบที่ขึงเน็ต เน็ตมีความกว้าง1เมตรยาว 9.5 เมตร 9 เมตรครึ่งนะครับความยาวของเน็ต ได้แต้มไปนะครับนครราชสีมาคิมิซีวีซีแม่ challenge เป็นผล รับได้อีกชัชชุอรนุสราให้โอ้โหดูครับชัชชุอรรับเรามา รุกจาก3เมตรรับได้อีกครั้งหนึ่ง ณัฐพร under กลับมาเอาครับปล่อยให้นุสรา ฟรีบอลข้ามไป แทรกมาหยอดรองได้ เซตกลับหลังเลยแล้วผลักไปโอ้แรงไป รับนะครับปิยนุชรับ ยังอยู่เอาครับได้หัวเสาได้ใส่แล้วเอาฟาวด้วย โอ้โห พยายาม เหนียวแล้วครับสุพรีมชลบุรีมาฟาวตะข่ายอีก
ดูครับนุสรา ยิงยามาหัวเสาให้กับชัชชุดาตรงนั้นนะฝั่งตรงข้ามมีแค่สุทัศตาครับ
ครับ
ระดับนี้โดนกัน 1-1 เนี่ยตีผ่านอยู่แล้วครับ
ตั้งมาครับวราพรให้ ยังไม่ตายครับวราพรเซตกลับหลังมาวิภาวียังรับได้กติกา under ให้ ชัชสุดา ไหวไหมครับใช้เท้าไปแล้วครับ พยายามใช้เท้าเพื่อเกี่ยวข้ามไปแล้วจังหวะ3แล้วนะครับสุทัศตา
ครับ ก็พยายามจะใช้ข้างเท้าด้านในนะครับแป บอลให้ข้ามไปฝั่งของนครราชสีมาคิวมินซีวีซีแต่ว่า ที่เหลี่ยมนี้มันก็ยากครับเพราะว่ามุมมันค่อนข้างจะแคบครับ และจังหวะเร็วด้วย
3-0 under วราพรให้วิภาวีตีแรงไม่ได้ นุสราไหลมาอ้าวโอ้โหนี่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะครับวัชริยานวลแจ่มครับบล็อกบอลไหลของคาริน่า
ดูจังหวะขึ้นนะครับวิภาวีจ้องไว้อยู่แล้วนะครับจ้องว่ามาแน่ๆ
โอ้
karina krause นะครับเพราะว่าก็เล่นลักษณะนี้กันบ่อยครั้งนะครับ พอ karina krause ขยับปั๊บ วิภาวีตามทันทีครับ
สูง 174 นะครับบล็อกได้ครับวิภาวี เปิดโด่งครับชัชสุดาอ้าวผิดจังหวะครับมาจากข้างหลัง ชัชชุอร โดนไหมครับเอาครับรับได้ได้บุกไม้คราวนี้มาพอดีแต่ว่า ต้องอีกดาบนะครับดาบนี้หัวเสาโอ้โหเป็นชัชสุดาครับ ดาบแรกชัชชุอรรุกจากด้านหลัง ไม่ได้แต้ม
ก็เลือกเหลี่ยมมาจนได้นะครับสำหรับนุศราต้อมคำ จากจังหวะแรกให้ลุกจาก3 เมตรกลางพอติดคราวนี้เปลี่ยนไปเป็นหัวเสาบ้างแล้วได้ผลครับ 4-1
ต้นเซตนำอีกแล้วครับนครราชสีมาคิมิซีวีซี รัชสุดาวันนี้เสิร์ฟดี วิภาวีตีพยายามคว่ำหัวไหล่กดหัวไหล่แล้วโดนสวน จังหวะแรกเลยครับคาริน่าเหนียวเอาครับต้องใช้ความเหนียวเข้าสู้มาริกา กติการรับได้แล้วตั้งให้ชัชชุอรทะแยงฉีกมากไปครับชัชชุอรเสียดาย ดูหน้าชัชชุอรแบบเสียดายมาก
ครับ
โอ้โห
ให้มุมกว้างมากไปหน่อยฮะ ดูอีกครั้งมาชนกันเองด้วยกติกากับณัฐพรแล้วได้แหละครับ เจอวัชริยารูปเข้ามาเลยต้องพยายามตีย้อนทางนะครับฉีกเพื่อไม่โดนมือของวัชริยาแต่กลายเป็นมากเกินนะ
ไม่งั้นเป็น5-1ครับนี่เป็น2-4วัชริยาเสิร์ฟ ให้ข้างหลังตีไม่แรงไม่ได้ครับกติกา under สุรตา under ให้วิภาวีสวยโอ้โห วิภาวีตอนนี้ เน้นกดให้ลงนะครับไม่ถึงกับแบบแรงแบบ 100% ครับกดให้ลงดูครับ
หักข้อมือตีกดลงมาได้สวยครับ กติกาเองถอยลึกไปนิดหนึ่ง เยี่ยมครับวิภาวีขณะนี้
คือเลือกตีแบบใช้สะบัดข้อมือไม่ใช่ใช้แขนใช้หัวไหล่แบบหนักๆ3-4ดุษฎาให้บล็อกได้อีก ครั้งครับ คือตีผ่านยากครับตรงนั้น ชัชชุอรไม่มีพื้นที่ให้วิ่งเพื่อเทคตัวนะครับ
แล้วน่าจะโดนวิภาวีเนี่ยกดบล็อกจมครับนั่นแหละครับ หล่นข้างตัวเลยฮะ
โอ้วิภาวีบล็อกอย่างน้อยๆ2 ครั้งนะครับตอนนี้
ครับ
คาริน่าครับโดนบล็อกไป ตามทัน สุพรีมชลบุรีเทค ล้น ข้ามไปล้นอีกข้ามมาครับ under ครับณัฐพรให้ชัชชุอร รองได้ครับคาริน่า เซตกลับหลังให้ชัชชุอรโอ้เหนียวจริงครับสุพรีมชลบุรีมาริกาติดบล็อก เซตข้ามไปครับวัชริยาให้วิภาวีได้เลือกแล้วครับเลือกให้หยอด หยอดลูกนี้ น้ำหนักสุดยอดครับชัชชุอร
เล่นหนักๆมาหลายครั้งแล้วนะครับเลยลองเปลี่ยนจังหวะบอลมาเป็นหยอดหลังบล็อกบ้างแล้วได้ผลนะมาริกาขยับเข้าไปไม่ทันครับ ต้องมีเปลี่ยนสปีดบอลบ้างครับในจังหวะการขึ้นทำแต่ละแต้มแต่ละคะแนน ตีหนักมาแล้วมันติดมือบล็อกของสุพรีมชลบุรีอีเทคครับ ใช้การเคาะบอลโค้งหยอดหลังบล็อกก็ได้ผลนะ
นำ5-4วรพรให้ นี่ครับตีใช้ สะบัดข้อมือช่วยครับ
ครับ
วิภาวี
ก็ถือว่ารุกเร็วใช้ได้นะครับเนี่ยครับจังหวะยกบอลของวรพร ชิงทำเร็วเลยนะครับ
5 เท่ากันครับวิภาวีเซิร์ฟ นุสราให้ข้างหลังมาวิ่งอ้อมมาตีแต่ว่าไม่ค่อยถนัดนะครับกติกา มาริกา ให้ชัชชุอรตีโอ้โหทางตรงครับปิดทางกว้างทางทะแยงแต่ว่าตีทางตรงได้ชัชชุอร
มีบล็อกเดียวด้วยนะครับนั่นคือ มาริกาครับนี่ครับปลื้มจิต เข้าไม่ทันครับ เหลือมาริกาคนเดียวทำให้ ชัชชุอรขึ้นตีบอลผ่านได้ง่ายครับ
ทำคะแนนสูงสุดของทีมนะครับชัชชุอร ประพรให้ หยอด under ให้กติกาได้ใส่เหมือนกัน สุทตา under ให้โอ้ยตียากแล้วครับตียากน้ำหนักเกินไป น้ำหนักเกินมาริกาแก้ไขไม่ได้ครับ
ครับมุมตีมันก็ ตีบด้วยนะครับเนี่ยครับแทบจะไม่มีมุมให้มาริกาได้เล่นนะครับ เสียง่ายไปนิดนึงครับสุพรีมชลบุรีอีเทคแต้มนี้ แต่ว่าแต้มก็ยังเกาะไล่กันอยู่นะครับ ยังไม่ได้โดนทิ้งไปไกล
7-5นุสราเสิร์ฟ โอ้โหมาริกา เจอลูกพุ่งลูกสายเปิดมือบน เปิดมือบนไม่ได้ครับ
ข้างหลังมีสุทัศตานะครับแต่ว่าไม่ได้ให้เสียงกันนะครับ อเมริกากันทอง เล่นเองอาจจะคิดว่าข้างหลังไม่มีน้องอยู่ก็ได้นะ
ครับ
ไม่มีใคร
เสิร์ฟดีด้วยครับนุสราเสิร์ฟลูก
เลยชิงเล่น ครับ
พุ่งสาย จริง วิลาวัลย์อภิญญาพงศ์ก็เคยเล่น นครราชสีมาคิวซีอีซีเป็นหัวหน้าทีมด้วยนะครับ
ครับ
ออนอุมาสิทธิรักษ์ก็เคยเล่นด้วย ทีมชาติ ชุดใหญ่ก็จะวนเล่น เหมือนนักเตะ สโมสรใหญ่ๆนะครับจะ มีการ เปลี่ยนทีม
กลับมาเล่นกันต่อนุสราก็จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟให้กับทางนครราชสีมาคิมซีวีซีนะครับ
นุสราเสิร์ฟนำ8-5เสิร์ฟหยอด มาแล้วครับ ปลื้มจิตแต่ว่ารับได้อีกครั้งหนึ่ง เปลี่ยนมาเป็นมาริกาสวยครับ โดนบล็อกออกไป ต้องซ้ำดาบ2จากมาริกากันทอง
ไทยรัฐ ก็ขึ้นนะแต่ว่าขึ้นช้าแต่ก็บอลก็โดนทางกติกาครับ บอลจากมือของมาริกากันทองโดนกติกาหลุดออกนอกสนามครับ
มาริกาเสิร์ฟตาม6-8โอ้โหบอลเร็ว เร็วแบบไม่มีเสียงด้วยครับ <laughs> เป็นเครื่องยนต์เก็บเสียงนะ อาไทยรัฐ